ของแต่ละท่านเนี่ย เขาต้องใช้เวลาในการพิจารณา วันนี้เราก็พูดคุยกันไปเยอะแล้วว่า ในส่วนที่ พนักงานสอบสวน ส่งสำนวนไปให้อัยการแล้วเนี่ย แต่อัยการผู้รับผิดชอบสำนวนเนี่ยไม่ได้มาด้วย เพราะฉะนั้นท่านผู้แทนอัยการจังหวัด ท่านก็รับไปแล้ว ว่าจะไปประสานให้ นะครับว่า ข้อมูลต่างๆที่เราพูดคุยกันเนี่ย มันมีทั้งการชะลอ การสั่งฟ้อง มีทั้งการช่วยเหลืออะไรต่างๆแต่ถ้าท่านมาคาดคั้นว่าจะได้คำตอบวันไหนเนี่ย เดี๋ยวก็ต้องไปคาดคั้นอัยการเจ้าของสำนวนก่อน ว่าท่านจะพิจารณาให้ได้กี่วัน นะครับ ตอนนี้ผู้ว่าเนี่ยไปบังคับใครไม่ได้หรอก ต้องให้เวลาในการทำงาน แต่ว่าตอนนี้เนี่ย เมื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้ว ก็คิดว่าคงไม่มีการจับกุมเพิ่มเติมถ้าท่านไม่ทำผิดเพิ่ม นี่พูดถูกไหม แต่ถ้าท่านทำผิดเพิ่มเนี่ย ก็ไม่แน่ใจ ท่านเกิดไปปลูกไปบุกรุกนอกเขตพื้นที่โฉนดชุมชนที่เคยคุยกันไว้แล้วเนี่ยก็โดน จับกุมเพิ่มเติมแน่นอน อันนี้ก็เป็นที่เข้าใจกัน นี้เครือข่ายปฏิรูปที่ดินเนี่ย ก็ต้องพูดคุยกับสมาชิกเช่นเดียวกัน นะครับ วันนี้เราได้ข้อยุติกันว่า อัยการกำลังพิจารณาอยู่โดยมีข้อมูลที่ท่านเอามาประกอบเยอะแยะเนี่ย ก็คงจะรับไปพิจารณา นะครับถ้า เป็นไปได้ก็จะ ชะลอการดำเนินงาน
ส่วนคำสั่ง
ในเรื่องของการสั่งฟ้อง
ส่วนคำสั่งให้ทำลาย เราที่จะประสานไปยังอัยการ
ส่วนในเรื่องของการสั่งให้ทำลายเนี่ย ก็เป็นอำนาจหน้าที่ที่ เจ้าหน้าที่เขามีอยู่ ถ้าจะประสานให้ชะลอการทำลายเนี่ย ก็ต้องไปลองดูว่าคสช.ก็สั่งให้ชะลอไหม นะครับ ตามคำสั่งอันเนี้ยที่บอกว่า66เนี่ยถ้าตีความว่าชะลอการทำลายได้เนี่ย เจ้าหน้าที่ก็คงพิจารณาให้ อันนี้ก็ ลองรับไปประสานดูนะครับท่านสสช.นะ ว่าคำสั่งที่66เนี่ย มันหมายถึงการชะลอการสั่งทำลายด้วยหรือไม่ นะครับถ้าคสช.ชัดเจนสั่งมาชัดเจนว่าชะลอได้ สำหรับพื้นที่ที่ เป็นพื้นที่เก่า แต่ถ้าท่านปลูกในพื้นที่ใหม่ นอกโฉนดชุมชนเนี่ย ผมว่าไม่น่าจะชะลอ แต่ถ้าท่านปลูกในพื้นที่เก่าปลูกแทนยางแก่อะไรต่างๆเนี่ย ก็หารือกันดูว่า อันเนี้ย ยังทำได้หรือไม่นะครับ ก็คงไม่มีใครใจไม้ใจละกรรม ถ้าเราทำถูก นะครับ แต่ว่า คำสั่งเนี้ยเป็นคำสั่งกว้างๆกว้างมาก นะครับ เราต้องมานั่งตีความว่าคนนี้เนี่ย เป็นบุคคลยากไร้หรือเปล่า ตามคำสั่งคสช.เนี่ย มันมีเรื่องให้ตีความอีกเยอะ คนนี้เป็นผู้มีรายได้น้อยหรือเปล่า คนนี้เป็นผู้ที่ไร้ที่ดินทำกินหรือเปล่า
ดั้งเดิมก่อนหรือเปล่า
อยู่ดั้งเดิมไหม
ดั้งเดิมที่ว่านี่หมายถึงอะไร
เพราะฉะนั้น
โค่นยางใหม่เนี่ยถือว่าดั้งเดิมไหมเอ่ย
อย่าไปเร่ง ความรวดเร็วว่า จะต้องให้คำตอบภายใน3 วัน 5 วัน นะใจเย็นๆเพราะว่าเราพูดคุยกันเข้าใจแล้ว ก็คงไม่มีการ ดำเนินการอะไรเพิ่มเติมตอนนี้ก็ต้องให้เวลาให้ท่านสสจเนี่ย ไปประสาน ผู้ที่เกี่ยวข้อง นะครับ ต้องไปประสานดูว่ารับทราบคำสั่งคสช.ฉบับที่ 64 66 กันทั่วถึงหรือยัง คำสั่งนี้ตีความว่ายังไงหมายความว่ายังไง นะครับ จะไปดำเนินการในพื้นที่ ที่เป็นโฉนดชุมชน กำลังดำเนินงานอยู่ได้หรือไม่อย่างไร ถ้าละเว้นไว้ เพราะว่าอยู่ในระหว่างการดำเนินงานโฉนดชุมชน ก็ต้องดำเนินการตามนั้น เจ้าหน้าที่ก็จะไม่เข้าไปแตะต้อง แต่ถ้าบุกรุกใหม่ เจ้าหน้าที่ก็จำเป็นต้องดำเนินการตามกฎหมาย ตามคำสั่งของคสช.เช่นเดียวกัน เพราะว่าคสช.เนี่ย ก็ไม่อยากจะ ให้มีการบุกรุกเพิ่มเติม แต่ตอนนี้คสช.ก็ ให้มีการแก้ไขปัญหาที่สั่งสมกันมานาน แบบที่เรากำลังเป็นอยู่ ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเนี่ยพอคำสั่งคสช.ออกมา รุ่งเช้าก็ โดนจับกุมเนี่ย มันอยู่ในช่วงที่ อาจจะไม่ได้รับ ไม่รู้คำสั่ง ก็เป็นไปได้ เจ้าหน้าที่ป่าเนี่ยบางทีไม่เห็นไม่มีทีวีดู วิทยุก็ ไม่ได้ฟังรายการที่ เป็นคำสั่งคสช.
มันอาจจะมีพลั้งไปบ้าง นะครับ เราก็ต้องอาศัย ให้อภัยกัน แล้วก็ทำความเข้าใจกัน นะครับก็คิดว่า วันนี้คงจะได้ข้อยุติว่า ถ้าพื้นที่ของท่านที่โดนจับกุมไปนั้นอยู่ในเขตโฉนดชุมชน ทางท่านอัยการก็จะพิจารณา เอา เงื่อนไขต่างๆเหล่านี้ ไปพิจารณาดูว่า จะดำเนินการ ให้ความยุติธรรมกับท่านอย่างไรนะครับ